คนแม่สายเชียงรายปกติไปกินข้าวร้านไหนกันครับวันนี้ก็คือพาญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะครับมากินอาหารร้านบุฟเฟ่ต์แหละจะได้แบบกินหลากหลายด้วยนะครับจริงๆคือตายายเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแบบนี้นะครับปกติก็คือทำกับข้าวกินที่บ้านนี้ก็คือพิเศษหน่อยครับอยากให้เขาได้มาเปิดหูเปิดตาไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบนะครับปกติแกก็ไม่ค่อยได้กินอาหารแบบของที่ร้านคือตักไม่อั้นเลยนะครับมีเยอะมากกับเทศบาลแม่สายนะครับชื่อร้านร้อยแปดชาบูปิ้งย่างใครเคยมาลองแล้วบ้างครับเป็นยังไงบอกอะไรกับคนที่ยังไม่มาบ้างครับตัวคิดว่าร้านนี้สะอาดแล้วก็ของเยอะดีครับทุกคนก็ชอบให้ดูตู้เก็บผักครับพอแบบมีกระจกมาปิดอย่างเงี้ยมันดูสะอาดแล้วก็ไม่มีแมลงเชียงรายต้องไปกินแบบครอบครัวเนี่ยแนะนำที่ไหนอีกชอบเตาที่มันมีแบบย่างด้วยนะครับแล้วก็เป็นชาบูโซนที่เป็นเนื้อตรงนี้ก็คือตักได้เรื่อยๆนะครับเอาจนอิ่มเป็นลูกค้าร้านนี้บอกหน่อยครับว่าเป็นยังไงอ่ะขอคนละเม้นต์แล้วกันครั้งถ้ามีโอกาสพาญาติผู้ใหญ่มานะครับร้านที่เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็คือจัดการง่ายราคาก็คือเข้าถึงได้ทุกคนนะครับของเยอะด้วยใครอยากกินอะไรก็คือหยิบได้เลยเต็มที่สุดนี้อยากมากับใครก็อย่าลืมส่งคลิปให้เขานะครับเคยกินร้านนี้อยู่สองครั้งครับครั้งนี้ครั้งที่สองความรู้สึกแรกไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งที่สองเนี่ยของเขาเยอะมากเชียงรายแม่สายแนะนำที่ไหนอีกครับบอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวตามไป
อย่าง เลือกเป็น เอาจริง แต่รอบ ก็ไม่ นี้ อยู่ติด มี อยาก ส่วน หมด ถ้าเชียง ครับ ด้วย ใคร สัก ได้ ท้าย ส่วนตัว จำ เชียง